สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 19 มีนาคม 2564 ครับ วันนี้ผู้ถือบัตรคนจนนะครับ จะได้รับเงินโครงการเยียวยาเราชนะเติมเข้าบัตรเป็นครั้งที่ 7 นะครับ ท่านผู้ชมคงจำได้นะครับ ทุกวันศุกร์ใครเคยได้ 675 บาทก็จะเข้า ใครเคยได้ 700 ก็จะเข้า และวันนี้ 19 มีนาคม 2564 จะเป็นการเติมเงินเยียวยาเราชนะครั้งที่ 7 นะครับ 19 มีนาคม 2564 ก็จับจ่ายใช้สอยผ่านบัตรคนจนได้นะครับ และเงินโครงการเราชนะนี้นะครับ จะเข้าอีกในวันศุกร์ที่ 26 มีนาคม 2564 เป็นครั้งที่ 8 หลังจากนั้นเงินเยียวยาเราชนะที่เยียวยาผู้ถือบัตรคนจนก็จะสิ้นสุดมาตรการนะครับ ก็มารอฟังกันต่อไปว่า หลังจากเข้าครั้งที่ 8 แล้วในวันที่ 26 มีนาคม จะมีอะไรพิเศษต่ออีกหรือไม่นะครับสำหรับวันนี้ 19 มีนาคมก็เข้าครั้งที่ 7 ครับ อย่าลืมจับจ่ายใช้สอยครับ สวัสดีครับ